สวัสดีครับ ผม Sam Modify นะครับ วันนี้เราจะมาดูการทำไมค์ไลฟ์สดนะครับ จากสายหูฟังนะครับ หรือไมค์เอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นไมค์โทรศัพท์ นะครับ เป็นหูฟังนะครับ นี่นะครับ สายมันสั้นเราก็มาต่อสายนะครับ โดยใช้สาย ตัวนี้นะครับ เป็นสายหูฟังของคอมนะครับ ของอันเก่านะครับ ที่มันเสียแล้วนะครับ ผมก็ไปตัดมาเอามาต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ พอดีผมถ่ายวิดีโอ คลิปก่อนนะครับ เสียงเบาไปนะครับ ก็เลย จะเอาตัวนี้มาดัดแปลงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วครับ มันขาดแล้วครับอันเก่านะครับ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เอาสายหูฟังออกก่อนนะครับ ใช้แต่ตัวไมค์นะครับ นี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ แกะออกมาแล้วเราก็ ถอดสายมันออกเลยครับ สายหูฟังนะครับ เมื่อกี้ถอดออกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ครับตัวนี้ นะครับ ใช้แต่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวไมค์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ เอามาไว้ทำเป็นตัวหนีบปกเสื้อนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวนี้ใส่เข้าไปคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายนะครับ ผมจะตัด ตรงประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะต่อนะครับ ต่อให้ยาวเลยครับ นี่นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันสุดนะครับ เดี๋ยวมันจะต่อยาก ตัดเลยครับ ก็เอาสายมาต่อกันเลยครับ มันจะมีสีของมันอยู่นะครับ มันจะมีอยู่ 4 เส้นนะครับ จะมีสีเขียว สีแดง สีดำ แล้วก็เป็นสีทองนะครับ ให้เราแยกไว้นะครับ มันมี4เส้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ สายตัวนี้นะครับปอกเหมือนกัน แล้วก็มาต่อกันนะครับ ให้สีมันตรงกันเลยนะครับ นะครับ มันจะมีอยู่4เส้นเหมือนกัน ตัวของตัวนี้เป็นสายของไมค์นะครับ กับของหูฟังของคอมนะครับ ตัวเก่า นี้นะครับ ก่อนจะบัดกรีนะครับ ต้องใช้ ไฟแช็กเผาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเคลือบน้ำยาไว้นะครับ ต้องเผาสายให้ไหม้ก่อนนิดนึงนะครับ ตรงหัวสายนะครับ นี่ครับ ให้มันสีหายให้มันเป็นสีทองทองเป็นทองแดงนะครับ แล้วค่อยไปจุ่มน้ำยานะครับ แล้วค่อยบัดกรีนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สายยาวนะครับ ครับรอยต่อนะครับ ใช้ท่อหด สายที่ผมต่อได้ตอนนี้ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ นะครับข้อต่อที่ผมต่อไว้ ได้สายยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ เสียงใสเสียงชัดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทดสอบแบบ ไม่ใช้สายไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูตรงนู้นนะครับ ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ ผมจะขยับออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพูด เสียงเหมือนเดิมนะครับ เสียงเท่าเดิม สังเกตว่าเสียงน่าจะลดลงนะครับ สายก็น่าจะได้ยาวอยู่ประมา ตรงนี้นะครับ ทดสอบระหว่าง ไม่ใช้สายนะครับ แล้วทีนี้เราจะลองใช้สายกันดูครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้สายนะครับทีนี้ นะครับเราใช้สายไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะลองถอยออกมานะครับ ว่าจะได้ยินเสียงผมชัดเจนเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มาประมาณนี้นะครับสายได้ยาวประมาณนี้นะครับ ยังได้ยินชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับก็ ลองฟังดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแปลกๆแบบนี้นะครับคลิปงาน DIY นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Sam Modify นะครับ ทาง YouTube นะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ